และแล้วเขาก็มาครับผม
เออมึงมาทำไมเนี่ย
อะไรนะ
มันมาทำไม
มาทำไมครับ
มาหาไป
มาตามเหรอ
อืม
กลัวอะไรกลัว
กลับบ้านกลับบ้านจะกลับบ้านดึกมือ
กลับมาดึกอ๋อกลัวว่านอนดึก
ไม่กลัวออกไปหาผู้ชายคนอื่นดิ
ปัดโท เราตั้งแต่ไหนยังไงเนี่ย
อย่ามาอย่าอย่ามาเถียงต่อหน้าคนอย่ามาเถียงนะ
ทำไม
อย่ามาเถียงเขา อย่าคิดว่า
ถามแล้ว ถามแล้วว่าสมมติว่าวันหนึ่งหลงรักพี่นุ้งจริงล่ะ
เออพี่ดู ไม่มีวันนั้นก็บอกไปแล้วไง
เวลาอยู่สองคนไม่พูดอย่างนี้สิ
เออพูดยังไง
เออ อีกแบบนึง
อืม
พูดไปสิ ที่เราวาดฝันอนาคตกันไว้นะ
มีการวาดฝันกับมึงตอนไหนเนี่ย เออ
ไปพี่ไปกลับบ้าน
เออเออเออ
บ้านผมไม่ใช่เหรอ
ใช่มาวางมึง
กลับกับกู
ไปขึ้นรถ
เอ๋อทำไมกูต้องกลับกับมึง
กลับ กลับกับกู
กูมากับบักเต๊ะ
ไม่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 
เฮ้ย ไม่ไม่เข้ามาผมไง
เออ
ไม่กลับกับพี่สิขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
กูมากับบักเต๊ะ แล้วทำไมกูต้องนั่งมอเตอร์ไซค์กลับด้วยเนี่ย
ขึ้นรถ
เอาเข้ามากับผมไง
เออ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้กลับกลับกับพี่เลย
มากับเต๊ะนะ เอาแล้วต้องกลับกับมึงเหรอ
พี่จะไปส่งเอง
เหรอ มันจะไปถึงไหนเนี่ย
เออ เออน่า
เออเออเออ